ค่ะวันนี้นะคะเราจะทำบัตเตอร์ครีมน้ำเชื่อมนะคะ แต่อันดับแรกเนี่ยเราจะต้องมาทำน้ำเชื่อมก่อนว่าน้ำเชื่อมที่จะเอาไปใส่ในครีมแต่งหน้าเค้กนะคะ เพราะวันนี้เราจะทำบัตเตอร์ครีมที่ใช้น้ำเชื่อมนะคะ บัตเตอร์ครีมเนี่ยใช้ความหวานจากหลายๆอย่างนะคะ บางคนก็ชอบบัตเตอร์ครีมใช้นมข้นหวาน หรือบัตเตอร์ครีมจากน้ำตาลไอซิ่งนะคะ แต่วันนี้เราจะใช้บัตเตอร์ครีมจากน้ำเชื่อมที่เราทำเองนะคะ ถ้าใครสะดวกที่จะทำเองก็ทำเลย บางคนก็ชอบบัตเตอร์ครีมน้ำเชื่อมที่ซื้อน้ำเชื่อมสำเร็จรูปแต่เราไม่ชอบนะคะ วันนี้เรามาทำน้ำเชื่อมที่เราทำเองเลยนะคะ อันดับแรก น้ำค่ะ ใส่น้ำลงไปในหม้อต้มเลยนะคะ ในสูตรของเราก็จะมีน้ำน้ำตาล เกลือ และมะนาวนะคะ ตรงส่วนของมะนาวถ้าใครมี cream of tartar หามะนาวไม่ได้นะคะ ก็ใช้ cream of tartar ใส่แทนก็ได้นะคะ มันเป็นกรดแล้วก็จะช่วยให้น้ำตาลไม่ตกผลึกง่ายนะคะสำหรับใครที่ทำน้ำเชื่อมเองโดยใช้น้ำตาลทรายนะคะ เราจะไม่คนนะตอนทำอ่ะ ถ้าเราคนมากๆเนี่ย แค่คนช่วงแรกแค่ให้น้ำตาลละลายนะคะ ถ้าหากเราคนมากๆนะน้ำตาลมันจะตกผลึกเป็นก้อนๆ เพราะเราไม่ได้ใส่น้ำเยอะเกินนะคะ ถ้าใส่น้ำเยอะมากนะน้ำเชื่อมของเราต้องเคี่ยวนานเกินไป หรือถ้าเคี่ยวแป๊บเดียวแต่น้ำเชื่อมมันเหลวมากเนี่ยทำให้บัตเตอร์ครีมของเราเหลว ไม่ค่อยอยู่ตัวนะคะ เวลาบีบมันจะไม่ค่อยสวยอ่าน้ำร้อนแล้วนะคะ เราใส่เกลือไปได้เลย เกลือป่น ใครมีดอกเกลือก็ใส่ดอกเกลือ ใครมีเกลือชมพูก็ใส่ได้เลย ใส่น้ำตาลทรายลงไป น้ำตาลทรายละลาย เอ๊ะ ทำไมบางคนบอกน้ำมีน้อยเดียว น้ำนิดเดียวเอง น้ำตาลละลาย มันก็จะเหลวขึ้นอีกนะคะ เดี๋ยวนิดหน่อยเพื่อไม่ให้น้ำตาลไปติดที่ก้นหม้อแล้วมันก็จะไหม้ซะก่อนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปคนเยอะแยะมากมาย บางคนก็คนคนคนอยู่นั่นนะคะ น้ำตาลก็จะตกผลึกเป็นเม็ดๆ แล้วก็จะทำให้ตอนเราบีบ ดอกมันก็จะไปน้ำน้ำตาลนะคะ ที่มันเป็นผลึกๆอยู่อ่ะ มันก็จะไปติดที่หัวบีบ ทำให้การทำงานของเราไม่สะดวกนะคะ น้ำเดือดแล้วน้ำตาลเริ่มละลายนะคะ เราเคลียร์ตรงก้นหม้อของเรานะคะ ในส่วนของมะนาว ช่วงนี้มะนาวมีเยอะแยะเลยนะคะ แล้วมันหอม ใครชอบก็อาจจะบีบมะนาวเสร็จแล้วนะคะ เอาผิวมะนาวใส่ลงไปต้มเคี่ยวในน้ำเชื่อมด้วยก็ได้นะคะ ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ ไฟกลางๆโอเค น้ำตาลเราละลายแล้ว เราก็ไม่ต้องไปคนนะคะ น้ำเชื่อมที่จะใส่ในบัตเตอร์ครีม พอทำเสร็จแล้วเราต้องทำให้เย็นก่อนนะคะ โดยการหล่อน้ำ ถ้าทำด่วนเนี่ยก็หล่อน้ำให้มันเย็นเร็วๆ แล้วก็ไปใส่ตู้เย็นนะคะ พอเย็นแล้วใส่ตู้เย็นมันก็จะเย็นขึ้น บางคนเนี่ยยังอุ่นๆอยู่เลย เอาไปใส่ในบัตเตอร์ครีม ครีมก็จะเหลว บอกเอ๊ะทำเหมือนกันนะ ทำไมถึงเหลวจังเลย ไม่เห็นเหมือนที่บอกเลยว่าเซ็ตตัวแล้วทำให้ดู บอกจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถามไปถามมา อ๋อ น้ำเชื่อมยังอุ่นๆอยู่ ถ้าเป็นไปได้ เราทำน้ำเชื่อมไว้ล่วงหน้าได้เลยนะคะ สามารถเก็บได้นานเลย เป็นเดือนๆหลายเดือนก็ยังไม่เสีย ถ้าเราทำเข้มข้นดีแล้วก็สะอาดนะคะ ดูความเข้มข้นของน้ำเชื่อมเรานะคะ ถ้าเราทำนิดเดียวเนี่ย อย่างเงี้ยแค่เนี้ยค่ะ ก็ประมาณสิบนาทีก็ใช้ได้แล้วนะคะ ก็อยู่ที่ไฟที่คุณใช้ด้วย ถ้าใช้ไฟแรง มันก็จะแห้งซะก่อนนะคะ ใช้ไฟกลาง ค่อนไปทางอ่อนนะคะ แล้วก็บีบมะนาวใส่ ไม่ต้องกลัวเปรี้ยวนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาถึงหนึ่งช้อนโต๊ะ บางหนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ย มันก็ไม่ได้เปรี้ยวนะคะ ถ้าชอบกลิ่นของมะนาว เราก็ใส่มะนาวลงไปในน้ำเชื่อมเราได้เลยนะคะ เคี่ยวจนน้ำตาลละลาย แล้วก็ไปทำให้เย็นนะคะ หรือทิ้งไว้ให้เย็นสนิทก่อนนำไปใช้งานนะคะ โอเคค่ะ สำหรับบัตเตอร์ครีมน้ำเชื่อม ในกรณีการทำน้ำเชื่อมเนี่ย น้ำตาลเราละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ใช้ได้แล้ว น้ำเชื่อมเราได้ที่แล้วนะคะ น้ำตาลละลายหมดแล้ว เราก็รอน้ำเชื่อมเราให้เย็นถึงนำไปใช้งานนะคะ เรามาเริ่มตีบัตเตอร์ครีมกันเลยค่ะ น้ำเชื่อมที่เย็นแล้วนะ ที่เราทำไว้ ก็ได้ประมาณ หนึ่งแก้ว หนึ่งถ้วยตวงพอดีนะคะ สำหรับสูตรที่เราให้ไว้ เนยขาว ใส่ลงไปในอ่างเลย เนยสดหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ของเราชิ้นไม่ได้เล็กนะ แต่มันบางไม่ได้หนา มีน้ำเชื่อมกับนมข้นหวานนะ นมข้นหวานใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ น้ำเชื่อมแล้วแต่ความชอบนะ เราก็ตีให้เนยอ่อนตัว ถ้าเนยสดของเรามันออกจากตู้เย็นใช่ไหม มันก็จะแข็งนิดนึง แล้วก็จะสับชิ้นเล็กๆ แต่อันนี้เราทิ้งไว้ข้างนอกสักพักหนึ่งแล้ว มันก็จะอ่อนตัวลงนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ถ้าของใครที่เนยสดออกมาแล้วต้องทำเลย รอไม่ได้แล้ว ก็สับเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ตีเนยสดให้อ่อนตัวก่อน ค่อยใส่เนยขาวลงไปนะคะ จากในชั้นเรียนมีหลายคนถามว่าเราทำไมไม่ใช้เนยสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะ เนยสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ้านเรามันร้อนใช่ไหม ถ้าเอาเนยสดเพียวๆเลยเนี่ย มันจะเหลวเละสักพักหนึ่งอ่ะ เพราะเราไม่ได้อยู่ในห้องแอร์ อากาศบ้านเรามันค่อนข้างร้อนนะคะ เราก็ต้องใช้เนยขาวก็เลือกด้วย เนยขาวมันมีหลายเกรดหลายแบบนะคะ ตีให้ขึ้นเป็นครีม ฟูเบานะคะ เวลาเท่าไหร่นั้นอยู่ที่เครื่องของท่าน บัตเตอร์ครีมของเราตีขึ้นฟูมากๆแล้วนะคะ มากแค่ไหนอยู่ที่ความพอใจของท่านนะ ถ้าตีเยอะเกินมันก็ ฝ่อไม่สวยนะคะ ตีน้อยเกินมันก็หนืด ทานไปก็หนึบๆหนับๆไม่อร่อยนะคะ จริงๆแล้วในส่วนตัวนี่ชอบกินบัตเตอร์ครีมมากอร่อยกว่าวิปครีมนะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ทำไมถึงไม่ใส่น้ำเชื่อมตั้งแต่แรกเลย การตีเก็บอากาศของเนยที่เราตีเนี่ยมันจะขึ้นช้ากว่า แล้วมันหนักน้ำหนักไปกดทับทำให้เสียเวลานะคะ เพราะฉะนั้นเราตีครีมของเราเนี่ยเนยขาวเนยสดเนี่ยให้มันขึ้นฟูให้เต็มที่ที่เราพอใจแล้ว เราถึงค่อยๆรินน้ำเชื่อมใส่เข้าไปตีให้เข้ากันอีกครั้งนะคะ น้ำเชื่อมนี่บางคนก็ใช้ไม่หมดนะ อยู่ที่ความชอบความหวานของแต่ละคนนะคะ ชิมเอาได้ตามใจชอบเลยนะ ชอบหวานมากหวานน้อย การใส่น้ำเชื่อมค่อยๆรินนะ อย่าไปใส่พรวดเดียวนะคะ มันจะเข้ากันได้ยากกว่า พยายามคนปาดที่ก้นอ่างขอบอ่างอยู่บ่อยๆนะคะ บางทีเนยมันไปค้อนอยู่ติดอยู่ มันจะถูกตีไม่ทั่ว น้ำเชื่อมนะคะ อยู่ที่ความชอบนะ ใส่หมดหรือไม่หมดนะคะ นี่เราจะเหลือไว้ประมาณหนึ่งส่วนสี่ถ้วย เราอยากได้กลิ่นของนมข้นหวาน ใส่นมข้นหวานลงไป นมข้นหวาน ที่เราใส่เข้าไป ผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ครีมเบาฟูสวยงาม เรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาไปปาดเค้กกันได้เลยนะคะ หรือจะไปทำไส้โลก็ได้